สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง JinAomsin ครับวันนี้เราพามาดูสมุนไพรนะครับคุณผู้ชมสมุนไพรตัวนี้อยู่ไกลมากเลยนะครับแต่ยังไงผมก็ต้องพามาดูให้ได้นะครับก่อนที่ดอกมันจะร่วงนะครับ ผมขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่เป็นสมาชิกช่อง JinAomsin หรือว่ายังไม่เป็นนะครับที่เข้ามาดูคลิปให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคโควิด -19 นะครับหรือโรคโควิด -19 นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูสมุนไพรตัวนี้กันเลยนะครับคุณผู้ชมไปกันครับ สมุนไพรตัวนี้ก็คือต้นคำมอกหลวงนะครับ คำมอกหลวงครับอันนี้เขาตัดออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ย เป็นลูกที่ เขาตัดต้นมันออกแล้ว นี่นะครับ อันนี้คือลูกของมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกมันนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไหมครับดอกสีเหลืองๆนะครับอันนี้คือดอกคำมอกหลวงนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้คนนิยมเอาไปทำเป็นไม้ประดับนะครับคุณผู้ชม เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับเพราะว่ามันทนแล้งทนฝนมันทนสภาพอากาศได้ดีครับแล้วก็ดอกสวยด้วย เรามาดูชื่อเรียกก่อนนะครับคุณผู้ชมชื่อเรียกแต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับบางพื้นที่เรียกว่าแสลงหอมใกล้แล้วก็หอมใกล้ นครพนมเรียกไข่เน่า นครราชสีมาหรือโคราชเรียกว่าผ่าด้ามหรือยางมอกใหญ่ ภาคเหนือเรียกว่าคำมอกช้าง คนเมืองเรียกว่า ไม้มะไข่มอก ชาวมงเรียกว่าซือเก่าพลึ แล้วก็บางพื้นที่เรียกว่าอะไรก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชมดอกจะมีลักษณะสีเหลืองแบบนี้แหละครับลักษณะใบก็จะสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยมีถิ่นกำเนิดที่ดอยสุเทพนะครับแล้วก็เห็นได้ทั่วไปแถบพม่าลาวและไทยนะครับ ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือ ดอกสีสันสวยงามครับตอนนี้คนนิยมเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับมากเลยนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดไม้ประดับมาก มาดูสรรพคุณกันเลยนะครับคุณผู้ชมแก่นนำไปใช้เป็นยาปรุงรักษาโรคเบาหวานนะครับ เนื้อไม้เข้ายากับโมกเตี้ยและสามพันเตี้ยใช้ต้มกับน้ำเป็นยาดื่มแก้บิดและถ่ายมูกเลือดตัวนี้ใช้เนื้อไม้ของมันนะคุณผู้ชม แก่นของมันของคำมอกหลวงนะครับใช้ผสมกับแก่นมะพอก นำมาต้มรวมกันให้หญิงอยู่ไฟอาบนะครับและสระผม เมล็ดช่วยรักษาพวกเหานะครับฆ่าเหานะครับต้องเอามาต้มเคี่ยวกับน้ำนะครับใช้ผสมฆ่าเหานะครับตัวนี้จะช่วยฆ่าเหาได้นะ ต้นคำมอกหลวงนะครับ เป็นไม้ทนแล้งนะครับ เหมาะกับการปลูกให้ร่มเงาและยังปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ มีสีสันสวยงามและกลิ่นหอม โดยจะออกดอกพร้อมกันทั้งต้น 2-3 วัน ดอกสามารถส่งกลิ่นหอมได้ยาวนาน แม้ดอกร่วงก็ยังมีกลิ่นหอม ดอกเอาไว้สำหรับถวายพระนะครับ คนเมืองนิยมนะครับ สมัยก่อน จะนิยมใช้ผลนะครับนำไปสระผม และเนื้อไม้ใช้รับประทาน ชาวม้งจะใช้ยางเหนียวจากยอดของมันนะครับนำมาขยี้เป็นก้อนๆ แล้วนำไปใส่ร่องระหว่างโคนมีดกับด้ามนะครับ จะช่วยทำให้มีดแน่นขึ้น มีด้ามติดกันมากขึ้น และเนื้อไม้ยังสามารถนำไปทำงานก่อสร้างและแกะสลักได้นะครับ คุณผู้ชมอันนี้ดอกตูมนะครับ มันมีกลิ่นหอมมาก คุณผู้ชมครับ นี่อันนี้ลูกคำมอกหลวงนะครับ เอาไปสระผมนะครับ คุณผู้ชมก็เป็นว่าวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สมุนไพรคำมอกหลวงนะครับ เป็นทั้งไม้ประดับ เป็นทั้งสมุนไพรอย่างดีเลยนะครับ ถ้าใครปลูกไว้หรือว่าเคยใช้ประโยชน์ด้านสมุนไพรก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากไว้ด้วยสมุนไพรมีทั้งคุณและโทษ ก่อนใช้ควรศึกษาข้อมูลดีๆ ถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรไทยใกล้บ้าน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปต่อไป JinAomsin จะพาไปดูอะไรนั้นก็จะได้ไม่พลาดนะครับ มันจะเด้งขึ้นทันทีเลย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ กับคำมอกหลวงสวยๆครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ